ดูภาพแสงสีสวยๆนะครับผม กับ music นะครับ น่ารักน่ารักนะครับผมกับ Epson EB-L510U นะครับเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์ความสว่างสูงถึง 5,000 ลูเมนนะครับความละเอียดภาพเป็น Full HD ค่า Contrast 2,500,000 ต่อ 1 ดูนะครับบรรยากาศ ภาพสวยเข้มมากนะครับ เดี๋ยวชมเครื่องกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับมีฟังก์ชันพิเศษมากมายนะครับปรับ XY ได้ในตัวนะครับผม ปรับจอโค้งได้นะครับผม มีเลนชิป ซ้ายขวาบนล่างได้นะครับปรับโฟกัสหน้าเลนได้เลยนะครับ เป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะครับ ไปวางตั้งโชว์หรือไปฉายที่ไหนนะครับสวยงามนะครับเด่นนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับ Epson Laser Projector L510U ความสว่าง 5,000 ลูเมนนะครับผมจอ 12 เมตรสบายๆนะครับ สีสันสวยงามนะครับ music นี้เขาจะเข้มๆอยู่แล้วนะครับยิ่งสวยเลยนะครับ ดูนะครับ ภาพสวยมากนะครับ ตัวนี้นะครับเรานำมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ ราคาปกติอยู่ที่นะครับผม 169,000 บาทนะครับ เรานำมาเคลียร์สต็อกจำนวน 10 เครื่องหมดแล้วหมดเลยนะครับราคาพิเศษเพียง 99,900 บาทนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีอีกแล้วนะครับกับราคานี้นะครับใครมีทุนตอนนี้รีบซื้อเก็บไว้นะครับผม วันข้างหน้าจะไม่มีอีกแล้วนะครับกับราคานี้นะครับผมมีที่นี่ที่เดียวกับร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับผม นะครับ แล้วก็เช่นเดิมรีวิวเปิดไฟนะครับเปิดไฟกันไปเลยนะครับ โปรเจคเตอร์ดียังไงก็สู้แสงไฟได้สบายๆนะครับไม่ต้องกังวลว่าเปิดไฟแล้วนะครับภาพจะจางมองไม่เห็นตัวนะครับหมดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลยนะครับผม นะครับลงทุนนะครับซื้อนะครับมือหนึ่งครั้งเดียวจบได้แท้ได้ทั้งสีสันนะครับ แล้วก็เครื่องที่สู้แสงได้ดีนะครับ ดูนะครับได้ครับแล้วเปิดไฟนะครับ ภาพหน้าจอยังสว่างมากๆเลยนะครับ เรานำมาสต็อกไว้นะครับที่บ้านนะครับผมพร้อมจะส่งเลยนะครับผมแล้วก็ที่แปะไว้คือติดจองไว้แล้วนะครับ นี่ครับมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ ซื้อสินค้ากับทางร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์หมดปัญหานะครับเพราะร้านเรานะครับอยู่กับศูนย์ Epson Thailand นะครับผมเคลมประกันได้3 ปีนะครับ เปิดไฟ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 นะครับผม นี่ฮะให้ดูเลยนะครับว่าห้องสว่างสว่างแบบนี้เลยนะครับห้องสว่างไสวแบบนี้เลยนะครับเรายังเปิดไฟดูหนังได้สบายนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องปิดไฟเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดม่านด้วยนะครับเปิดม่านหน้า นะครับ นี่อีกนะครับดูนะครับนอกบ้านก็สว่างอย่างนี้แหละครับผม นี่ฮะ เปิดไฟได้สบายสบายนะครับดูห้องเราสว่างสว่างอย่างนี้เลยนะครับผม นำสินค้ามารีวิวนะครับ นี่ มือหนึ่งจบเสมอนะครับผม สินค้าใหม่ประกัน3ปีนะครับผมนำมาเคลียร์สต็อกนะครับผม Epson EB L510U Full HD ค่า Contrast 2,500,000 ต่อ 1 ความละเอียดภาพ Full HD มีฟังก์ชันปรับจอโค้งได้ในตัวนะครับผมและมีฟังก์ชันปรับ XY ได้ในตัวนะครับเป็นเลน shift ขึ้นบนล่างซ้ายขวาได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับเพียง10เครื่องเท่านั้นนะครับ10เครื่องเท่านั้นนะครับ ตกแต่งห้องนะครับดูหนังในสไตล์ของท่านได้เลยนะครับดูเป็นแนวทางกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับ Epson EB L510U Full HD นะครับระบบแสงเลเซอร์โปรเจคเตอร์สีสันสวยๆนะครับเครื่องก็สวยด้วยนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ Epson EB L510U ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผมและรุ่นต่อไปของ Epson นะครับ ให้ชมนะครับเป็นเลเซอร์โปรเจคเตอร์นะ ฮะ จะรีวิวนะครับ แบบบ้านๆนะครับผมเป็นกันเองนะครับ สวัสดีครับ